พูดถึง เกมของโคนามิเกมหนึ่งนะครับ ที่ ค่อนข้างเรียกได้ว่าอยู่มานานแล้ว แล้วผมอยากจะแนะนำ นั่นก็คือ เกมที่ไม่ยอมตายสักที Yu-Gi-Oh! Duel Links นั่นเองนะครับ คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเกมที่อยู่มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบหก แบบเกมนี้ ถึงได้อยู่มานานถึง ห้า ปีได้ ขนาดผมเองยังเซอร์ไพรส์เลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็คือ ไตรมาสของปีนี้ จะสังเกตได้นะครับว่าเกมนี้ มียอดดาวน์โหลดมากถึง หนึ่งจุดแปด ล้านดาวน์โหลดนะครับ โดยรวมแล้วจากของทั้ง Android และ iOS นะครับ ซึ่งโดยรวมจากยอดนี้ทำเงินไปได้มากกว่า สามสิบ ล้านดอลลาร์ มีล็อก มีผู้เล่นที่อย่างน้อยๆก็ล็อกอินเข้ามาทำอะไรสักอย่าง หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งแปลว่า DuelLinks นั้นทำผลงานได้ดีมาก ทั้งกับบริษัทและผู้เล่น ซึ่งจริงๆแล้วถึงแม้ว่ายอดดาวน์โหลดจะลดลงเรื่อยๆ แต่ในทุกๆปีของ DuelLinks นั้นเรียกได้ว่าทำรายได้กลับกัน แบบสุดๆ ซึ่งสำหรับผมแล้ว DuelLinks นั้น เป็นเกมที่ performance เรียกได้ว่าดีที่สุดแล้วสำหรับเกมแบบการ์ดเกม ที่อยู่ในตลาดมือถือนะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็ได้พูดถึง ยอด ของแต่ละผู้เล่นหลายคนนะ ซึ่งสำหรับโทรศัพท์แล้ว ต่อหนึ่ง ไอ ดี แล้วช่วง ที่คุ้มทุนก็คือประมาณดอลลาร์นะครับ แต่เกมของ DuelLinks นะครับ ทำเงินได้อยู่ที่ต่อดาวน์โหลดนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดสองสอง ดอลลาร์ครับ ซึ่งตัวเลขนี้ก็แน่นอนนะครับว่าสำหรับโคนามิแล้ว มันบ่อทองชัดๆ โคนามิคงทำทุกวิถีทางที่จะรักษาไปอีกนานครับ เกมนี้อยู่ยาวแน่นอน ขอบคุณครับ